สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม รถขายผลไม้พร้อมทานยุ้ยหงเนาะครับเนาะ ผลไม้สดพร้อมทานตามฤดูกาลคือเก่าครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องผลไม้นี่แหละครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆถามกันเข้ามาครับว่า เห็นยุ้ยหงนี่เอาถุงยางเนาะครับเนาะนี่ครับนี่ครับ แพ็คไว้เป็นถุงเป็นถุงเลยเนาะครับเนาะ อย่างเช่นแตงโมเนาะครับเนาะ แตงโม สับปะรดจังซี้เนาะครับเนาะ สับปะรด อ่า แตงไทยมะละกอเนี่ยยุ้ยหงจะแพ็คใส่ถุงไว้แบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับ ใส่ถุงไว้เพื่อหยัง ยกตัวอย่างครับเพื่อนๆครับ อย่างเช่นมะละกอเนาะครับเนาะ เวลาที่เราบ่ได้แพ็คใส่ถุงนี่เราเรียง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 หลายๆชั้นขึ้นจังซี้เนาะครับเนาะ มะละกอเนี่ย เวลามันทับกันนานๆเนี่ยครับเพื่อนๆครับ มันจะติดกันครับ แล้วเวลาเราหยิบขึ้นมาขาย มันก็จะเละครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเอาใส่ไว้ในถุงเนาะครับเนาะ ข้อดีมันก็คือ หยิบจับสะดวกสบายแล้วก็ เอ่อ ผลไม้ของเรานี่ก็จะบ่เละครับเพื่อนๆครับ อย่างเช่นมะละกอเนาะครับเนาะ ใส่ถุงแพ็คไว้เพื่อที่จะเนี่ยนะครับ ป้องกันบางครั้งน้ำแข็งเรานี่ อาจจะบ่ค่อยสะอาดปานใดเนาะครับเนาะ เวลาที่เรา เวลาที่น้ำแข็งมันโดนสินค้าของเราใช่ครับ โดนลมโดนอากาศมันก็สิ มันก็จะมีกลิ่นหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะ เนี่ยเป็นการป้องกันครับเพื่อนครับ ผลไม้เราก็จะดูสะอาดครับเพื่อนครับ แต่ว่าอย่างเช่นฝรั่งหรือว่าอย่างเช่นมะม่วงนี่ก็ของเขานี่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะนี่ นี่จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นครับ ปอกจั่งใดบ่ให้ดำบ่ให้แหล่ก็ปอกแล้วก็แช่ แช่สารส้มครับเพื่อนครับ ประมาณจักสี่ห้านาทีก็เอาขึ้นเนาะครับเนาะ รับรองว่าบ่ดำครับ บ่ดำครับ นี่ก็ยุ้ยหงก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนครับ พร้อมที่จะนำไปขายแล้วเนาะครับเนาะ สิน สินค้านี่แต่ละมื้อแต่ละวันก็มื้อมีมื้อบ่มีเนาะครับเนาะ บางมื้อก็อาจจะมีมะละกอ บางมื้อก็อาจจะบ่ได้มาเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่โอกาสแล้วก็แล้วแต่มื้อๆไปครับ บางมื้อนี่หายากยากครับของครับ ก็มีบ่เหมือนกันเนาะครับเนาะ เนี่ยจั่งมื้อนี้ล่ะครับเพื่อนๆครับนี่มีมีพุทราบ๊วยครับนี่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็มีมะม่วงบ๊วย มะม่วงบ๊วย แต่ว่ามื้อนี้ได้เป็นพุทรามาครับ พุทราบ๊วย ก็คือจั่งที่ยุ้ยหงเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งแหล้วเนาะครับเนาะ การทำฝรั่งการทำพุทราแช่บ๊วยเนาะครับเนาะด้วยน้ำปรุงรสแช่บ๊วยยุ้ยหงครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับผมที่เข้ามารับชมครับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆซะก่อนเนาะครับเนาะก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่ายุ้ยหงก็ใส่ถุงนะครับเนาะแพ็คแพ็คใส่ถุงเพื่ออิหยังเนาะครับเนาะก็นี่แหละครับป้องกันบ่ให้เขาโดนลมโดนอากาศโดนสิ่งสกปรกจากน้ำแข็งเนาะครับเนาะนะครับก่อนที่เขาจะไปขายของออกไปขายเนี่ยเขาก็เติมน้ำแข็งเนาะครับเนาะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆซะก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ